หืม สวยจริง สวยกว่าในแบบอีกอะ สวยมาก แต่ถ้าเราเลือกฝ้า Acoustics ที่มีค่า เอ็น อาร์ ซี ต่ำๆนะคะ คือจะบอกว่าติดไปนะคะ คือก็จะไม่มีประโยชน์เลย
สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Big Trandar Acoustics อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้แปลกตานิดนึง เพราะว่าเรามาเปิดคลิปกันบนรถค่ะ
ว่าแต่พี่พี่พาหนูมาเนี่ยพี่จะพาหนูไปไหนคะ
วันนี้จะพามีนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ไปที่ เอ ยู เอ ค่ะ
แล้ว เอ ยู เอ คืออะไรอะพี่
เฮ้ยมีนไม่รู้จริงเหรอเชยมาก เอ ยู เอ เขาเป็นสถาบันสอนภาษาที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่ว่าตอนนี้คือเขาทำใหม่แล้ว คือต้องบอกว่าคือดีคือสวยมาก เอางี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอ ยู เอ เลยแล้วกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ AUA Language Center ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ปิ๊กจะพาทุกคนนะคะ มาดูห้อง Auditorium นะคะของทาง เอ ยู เอ จะสวยแค่ไหนนะคะ ต้องตามมาเลยค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ หืม สวยจริง สวยกว่าในแบบอีกอะ สวยมาก ค่ะห้อง Auditorium ของ เอ ยู เอ ในห้องนี้นะคะ จะถูกดีไซน์ออกแบบมาเป็น Multi-Purpose หรือว่า Multi-Function นะคะ ก็คือจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่จัดสัมมนาก็ได้ จะเป็น Theater จะเป็น Lecture เนี่ยคือก็ได้หมดเลยนะคะ ก็คือจะตอบโจทย์สำหรับห้องนี้มากๆเลยค่ะ ในส่วนของการดีไซน์ของห้องนี้นะคะ ทางดีไซเนอร์นะคะ ก็ได้มีการออกแบบที่จะสังเกตว่าวัสดุนะคะ ทางผู้ออกแบบต้องการที่เป็น hard surface ทั้งหมดเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่ที่ผนังนะคะสองฝั่งก็คือจะเห็นว่าเป็นก่ออิฐแดงทั้งหมดส่วนพื้นนะคะก็คือจะเป็นพื้นไม้ไม่ได้มีการปูพรมอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของผนังที่เป็นก่ออิฐนะคะ คือที่จะมี pattern แบบนี้ก็คือจะช่วยในเรื่อง diffuser ได้เหมือนกันในบางส่วน แต่ว่า จะ diffuser อย่างเงี้ยคือห้องก็ต้องมีค่าความก้องหรือค่า อาร์ ที ที่เหมาะสมด้วย เพราะฉะนั้นในห้องนี้ที่เราดูนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่ที่เดียวเลยที่จะให้เราติดอะคูสติกนะคะ ก็คือทาง Trandar ก็เลยได้แนะนำนะคะ ให้ติดฝ้า Trandar Focus F นะคะ ขึ้นไปที่ฝ้าตรงนี้ค่ะ และขั้นตอนของการออกแบบ Acoustic Design ทาง Trandar ของเราก็ช่วยดีไซเนอร์ในการ Simulate ค่า อาร์ ที ของห้องด้วยค่ะ ในส่วนของฝ้า Trandar Focus F นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วมองอย่างเงี้ยจะเหมือนแบบฝ้าเรียบไปเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วฝ้า Trandar Focus F อะค่ะ จะมี groove เล็กๆ แค่ สี่ มิลนะคะ และที่นี่ก็คือได้มีการพ่นสีดำลงไปด้วย เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ดีไซน์ของทางผู้ออกแบบ ฝ้า Trandar Focus F นะคะ ก็คือจะมีค่า เอ็น อาร์ ซี นะคะที่สูงมากๆเลย เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้ค่ะ คือเป็น hard surface ทั้งหมด แล้วก็มีที่เดียวเท่านั้นที่ให้เราติด Acoustics ได้ก็คือที่ฝ้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะลองตบมือให้ทุกคนดูแล้วกันว่าค่าความก้องในห้องมันเป็นยังไงนะคะ ถือว่าค่าความก้องหรือค่า อาร์ ที reverberation time นะคะน้อยมากๆ แต่ว่าก็ยังมีอยู่นิดนึง เพื่อทำให้เสียงมันดู lively ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราเลือกฝ้า Acoustics ที่มีค่า เอ็น อาร์ ซี ต่ำๆนะคะ คือจะบอกว่าติดไปนะคะ คือก็จะไม่มีประโยชน์เลย นอกจากจะคำนึงถึงเรื่องเสียงที่ดีแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่อง Air Quality ภายในห้องนะคะ เพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องปิดทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นฝ้าที่เราเลือกใช้อะค่ะต้องไม่มี particle ที่ร่วงลงมาหรือฝุ่นอะไรที่ร่วงลงมาจากฝ้านะคะ ซึ่ง FocusF อะค่ะก็คือจะตอบโจทย์ในการดีไซน์ของห้องนี้แล้วก็ในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะฝ้า Trandar Focus F นะคะ ก็ได้รับรองจากสถาบันนะคะ Asthma and Allergy จากสวีเดน ว่าไม่มีสารที่จะก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน auditorium ของ AUA คือสวยมากสวยอย่างที่บอกเลยใช่ไหมคะปิ๊กนะคะอยากจะมาถ่ายรูปที่นี่ทุกวันเลยค่ะ
พี่ก็มาสมัครเรียนที่นี่สิคะ
เออเป็นความคิดที่ดีงั้นเดี๋ยวไปสมัครก่อนนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ปิดรายการก่อนไหม
เออโอเค งั้นถ้าเผื่อใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมีข่าวสารดีๆติดตามชมเราได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย